วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่มกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวานกระผมอาตมาภาพต้องทิ้งงานไปเพื่อร่วมหล่อสมเด็จองค์ปฐมเนื้อเงินแท้ ที่สวนธรรมป่าแก้ว หรือชื่อเป็นทางการก็คือที่พักสงฆ์ทิตะธรรมาสม ซึ่งตัวเจ้าอาวาสมาดูแบบที่วัดท่าขนุนนี่เอง ก็คือมากราบพระแบบปกติ แล้วก็อยากทำบ้าง ถือว่าโชคดีที่มาทำช่วงที่ราคาขึ้นไปหูดับตับไหม้ พิธีการค่อนข้างจะยืดเยื้อมาก เนื่องเพราะว่าเขามีการสวดอิติปิโสร้อยแปดจบก่อน หลังจากนั้นแล้วถึงได้หย่อนทองหลอมแล้วก็เททอง ซึ่งความจริงแค่นี้ก็น่าจะจบ แต่ก็ไม่จบอีกเพราะว่าให้อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลต่อ เล่นเอากระผมอาตมาภาพเกือบจะไข้ขึ้นอีกรอบดีที่ฉันยากันไปแล้ว ซึ่งท่านที่เคยไปวัดอื่นๆเวลามีงานกลับมาแล้วบ่นทุกราย ว่างานที่อื่นยืดเยื้อมาก โดยเฉพาะในส่วนของการต้องรอเจ้าภาพ ซึ่งทางวัดท่าขนุนของเราถ้าหากว่าผิดเวลา เจ้าภาพยิ่งใหญ่แค่ไหนเราก็ไม่รอ จนกระทั่งกลายเป็นตัวอย่างในด้านตรงเวลาจนน่าเกลียด เพราะว่าบางวัดทำการบวงสรวงช่วงเก้าโมงเก้านาที แล้วไปหล่อพระห้าโมงเย็น ทุกท่านต้องเข้าใจว่าช่วงสำคัญที่สุดของงานก็คือตอนบวงสรวงกับตอนหล่อพระ แล้วไปทิ้งเวลาไว้แปดเก้าชั่วโมง คนที่มาก็มักจะเบื่อ และอาจจะหนีกลับไปก่อน หรือว่าคนที่อยู่ ก็สิ้นเปลืองลงทานอีกไม่รู้เท่าไหร่เพราะว่า เจ็ดแปด ชั่วโมงก็น่าจะหิวอย่างน้อยสองรอบ การจัดงานต่างๆจึงเป็นเรื่องที่เราต้องพินิจพิจารณาแล้วก็ วางตารางงานให้กระชับ อย่างของวัดเราเมื่อฉันเพลเสร็จก็ประมาณเที่ยงเราก็จะกำหนดไว้ว่าหล่อพระเที่ยงครึ่ง เสร็จจากหล่อพระเก็บข้าวของเรียบร้อยบางทีพระเกจิอาจารย์ที่นิมนต์ไว้ยังมาไม่ถึงเลย นั่นก็ต้องแล้วแต่ท่าน ส่วนเมื่อเช้ากระผมอัตมภาพไปกราบถวายมุทิตาสักการะ พระเดชพระคุณพระธรรมพุทธิมงคล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหารจังหวัดสุพรรณบุรี ต้องบอกให้ชัดๆเพราะว่าชื่อวัดป่าเลไลก็เป็นชื่อยอดฮิตอยู่วัดหนึ่ง บางชื่อบางวัดมีอยู่ถึงสามสี่สิบแห่งชื่อซ้ำกัน หลวงพ่อท่านเจริญอายุวัฒนมงคลเก้าสิบสามปีแล้ว จากที่รู้จักมักคุ้นกับท่านตั้งแต่หนุ่มๆเพิ่งจะเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีใหม่ๆจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ ก็จะกลายเป็นบุคคลที่ท่านจะให้เลขานุการประจำตัวโทรมาย้ำทุกครั้ง เพราะท่านรู้ว่าอย่างไรเสียกับผมอาตมาภาพก็ไป แต่เกรงว่าจะลืมล็อกวันไว้ให้ท่านหรือติดงานสำคัญอื่น พระเถระบางรูปต้องบอกว่าต้องอัธยาศัยกัน มีอะไรไม่ต้องพูดกันมาก ประมาณว่ามองหน้าก็รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่ ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ท่านเห็นเราแล้วจะดีใจมากกว่าคนอื่นเขา แต่เป็นที่อัศจรรย์ว่าในช่วงเดินทางกลับ ซึ่งปกติวันหยุดยาวแบบนี้รถราจะมากมายมหาศาล แต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าออกรถได้เลิกสี่ศูนย์พูนสวัสดิ์หรือเปล่า ท่านที่ไม่เข้าใจก็จะไม่รู้ว่ายามอุบากองเป็นอย่างไร ที่เขาว่าศูนย์หนึ่งอย่าพึงจรแม้นรานรอนจะอับราสองศูนย์เร่งญาตราจักมีลาภสวัสดี ไปศึกษาดูเอาก็แล้วกันใช้ได้ผลอยู่ โบราณเขาเรียกยามพม่าแหกคุก ความจริงคนที่แหกคุกไปคืออุบาเกง คนไทยเรียกชื่อเพี้ยนเป็นอุบากอง พอๆกับอาหารงะบูโจ มาถึงเมืองไทยกลายเป็นกระบองจอ มันกินกระทั่งกระบองก็ต้องยกให้มัน อุบาเกงโดนจับเป็นเฉลยศึกที่อยุธยา เขาบอกกับเพื่อนว่าวันนั้นเวลานั้นเขาจะแหกคุก มีข่าวคราวอะไรจะฝากไปถึงทางบ้านไหม เพื่อนก็บอกว่า มั่นใจขนาดนั้นเลยหรือก็บอกว่าถ้าทำตามฤกษ์ยามที่ครูบาอาจารย์สอนมารับรองว่ารอดแน่นอน เพื่อนก็เลยขอศึกษาแล้วก็สักติดตัวเอาไว้ เราถึงได้มียามพม่าแหกคุกเอาไว้สำหรับบุคคลที่ดูหมอไม่เป็น ต้องการฤกษ์อะไรที่ง่ายๆก็ใช้ตามเวลานั้นได้ ปรากฏเราวิ่งจากวัดใหญ่ที่ชาวบ้านเขาเรียกหรือวัดป่าเลไลวรวิหารกลับมาถึงท่าขนุนไม่เต็มสามชั่วโมงดี ซึ่งปกติแล้วเป็นไปไม่ได้ ก็เลยมีโอกาสพักอยู่หน่อยหนึ่งก่อนที่จะออกไปเป็นเจ้าภาพตัดลูกนิมิต ที่วัดห้วยเจริญสัทธาราม หมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยขยง ตอนแรกกับผมตภาพก็เข้าใจว่าขึ้นอยู่กับหมู่หกบ้านไร่ห้วยขยงแต่ปรากฏว่าขึ้นอยู่กับหมู่เจ็ดบ้านห้วยปักคอก วิธีกรรมวิธีการต่างๆก็เหมือนกับทุกที่แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือลูกนิมิตลูกกลาง กับผมอัตภาพมองดูหลุมลูกนิมิตแล้วกะกะด้วยสายตาน่าจะเกินสี่เมตร จะขุดไปลึกขนาดนั้นทำไมก็ไม่รู้ ก็เลยทำให้ไปนึกถึงหลวงปู่เจ้าคุณสำราญวัดปากคลองมะขามเฒ่า ตอนนั้นท่านยังเป็นพระครูวิชาญชัยคุณ ยังไม่ได้เป็นท่านเจ้าคุณพระมงคลชัยสิทธิ์ ไปกราบท่านครั้งหนึ่งปรากฏว่าท่านนั่งเหยียดขาตรงแนว ถามว่าหลวงปู่เป็นอะไรครับท่านบอกขาหัก เขานิมนต์ท่านไปเป็นประธานงานฝังลูกนิมิตนี่แหละ นั่นบอกว่าเวลากรรมมันบังมันก็โง่ได้ขนาด เห็นเสื่อเขาปูไว้นึกว่าเขาปูให้ประธานนั่งกูก็เดินเข้าไปเลยพลุบเดียวลงไปอยู่ในหลุม แล้วลองคิดดูว่าถ้าหากว่าเป็นหลุมของวัดห้วยเจริญสี่เมตรกว่าเนี่ยหลวงปู่ก็คงไม่ได้ขึ้นมาแล้วล่ะ ท่านก็รักษาตัวเองด้วยการเสกด้วยการเป่าทาน้ำมันประมาณห้าหกเดือนก็ถึงจะเดินได้ตามปกติ พวกท่านทั้งหลายต้องเข้าใจนะว่าตอนนั้นท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้ว คนแก่อายุขนาดนั้นกระดูกไม่ค่อยจะสร้างตัวแล้ว สามารถเดินเป็นปกติได้ก็ถือว่ายอดฝีมือ ลองดูท่านบรรสพลของเราก็แล้วกัน ขนาดหนุ่มๆแท้ๆจนป่านนี้แล้วก็ยังต้องใช้ไม้เท้าอยู่ แต่ก็ต้องบอกว่ากรรมใครกรรมมัน เพราะว่าท่านไม่ได้แข็งแรงเป็นควายอย่างผม ของผมเองกระดูกหักให้เวลาสองวันหายไม่หายกูเดินแล้ว ถ้าหากว่าเราทำแบบนั้นร่างกายจะเคยชิน รู้ว่ามันอ้อนมากไม่ได้มันก็จะต้องรีบหาย ไปถึงก็มีการเจริญพระพุทธมนต์ แล้วท่านนายอำเภอคนใหม่นายอนุสรณ์สง่าแสงก็อ่านประกาศพระราชทานวิสุงคามสีมา เท่สุดๆอันดับที่หนึ่งวัดห้วยเจริญสัทธารามหมู่ที่เจ็ดตำบลห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี ไอ้ที่เป็นอันดับหนึ่งก็เพราะว่าชื่อจังหวัดกาญจนบุรีขึ้นด้วยกอไก่ กระบี่กาญจนบุรีกรุงเทพ ถ้าหากว่าสามจังหวัดนี้อย่างไรเสียก็อยู่อันดับต้นๆแต่ปรากฏว่าพระราชทานวิสุงคามสีมาปีนี้ของจังหวัดกาญจนบุรีมีวัดของอีกสองจังหวัดไม่มี ก็เลยเท่มากขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง กับผมอาตมาภาพพอได้ยินพิธีกรบอกว่าตัดได้ก็ฟันฉับเดียวจบเลย กระเช้าหวายสิบสองเส้น ลองฟันดูมั้งไหม น้องเล็กบ่นว่าจ้องกล้องอยู่ยังถ่ายไม่ทันเลย เสียดายว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ เขาว่างั้น ก็คืออยากจะรู้ ว่าทำไมเร็วและแรงได้ขนาดนั้นทั้งๆที่เงื้อขึ้นมาคืบเดียว เรื่องพวกนี้ต้องบอกว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัว แบบเดียวกับตอนสมัยวัยรุ่น ที่อัดนักเลงประจำซอยลอยข้ามราวสะพานตกน้ำไปต้องไปหิ้วขึ้นมาเพราะว่ามันจะจมน้ำตาย ไอ้นั่นฟื้นจากสลบบอกกับเพื่อนว่าโดนผมใช้ไม้ตี ทั้งๆที่มันโดนกำปั้นแต่มันดูไม่ทัน มันคงไม่เชื่อว่ากำปั้นใครจะต่อยคนลอยข้ามราวสะพานตกน้ำได้ เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ข้ามชาติมาด้วยความเคยชินถ้าหากว่าใครได้ที่ไปคุยานย้อนไปดูการรบสมัยเก่าๆก็ได้ไม่ต้องเก่ามากเอาแค่ช่วงกรุงแตกครั้งสุดท้ายเนี่ย พระเจ้าตากสินมหาราชนำสิบขุนพลคู่ใจออกรบทหารพม่า ก็ผมไม่ได้ภาพดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย ปิดสวนปัดป้องสวนมีกันอยู่แค่นี้ แต่ขอโทษโคตรเร็วเลยครับกระพริบตาไม่ทันนะ นั่นก็คือลักษณะของการที่เรียกว่า จะเรียกว่าเพลงดาบก็เป็นเพลงดาบที่เกิดจากการศึกษาจากสนามรบที่แท้จริง ลวดลายจะเหลือน้อยมาก เหลือแต่ไม้ตายหรือท่าตายอย่างเดียว และที่สำคัญก็คือเร็วเพราะถ้าช้าศัตรูจะกันทัน ที่กับผมอัตภาพเคยเล่าให้พวกเราฟังว่ามีอยู่คืนหนึ่งตื่นขึ้นมากลางดึกมันเจ็บร้าวไปตั้งแต่หน้าอกลงไปถึงท้อง แทบจะขยับตัวไม่ได้ ฝืนใจจนกระทั่งขยับมือได้ก็แปะไปที่สวิตช์ไฟพอสว่างขึ้นถึงจะเห็นตะขาบมันอยู่บนหน้าอกไม่รู้มันกัดเราตอนไหน ปวดจนกระทั่งตื่นขึ้นมา ก็สงสัยว่าทำไมไอ้นี่กัดเราวะว่าทันทีที่สงสัยภาพก็ปรากฏ เห็นทหารพม่าโถมเข้ามาฟันประมาณว่ากะเอาสะพายแล่งเลย นะตัวผมในชาตินั้นก็ก้มหลบนิดเดียวแล้วฟันสวนจากข้างล่างขึ้นข้างบนอีกฝ่ายสะพายแล่งแทน เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยเพราะบางจังหวะไม่ต้องปิดไม่ต้องป้องเราสวนได้เลย จึงเป็นอะไรที่เราท่านทั้งหลายถ้าพูดถึงมันก็ นึกภาพไม่ออกนานเกิน ก็เลยกลายเป็นที่ตื่นเต้นของคนอื่นเพราะว่าผมขึ้นรถจนกระทั่งน้องเล็กขับออกมาจะถึงปากทาง เพื่อเลี้ยวขวาออกถนนใหญ่แล้วหันกลับไปมองเจ้าภาพหลายท่านยังฟันกันอุตลุดเพราะหวายมันสิบสองเส้นมัดรวมกัน ลองดูไหมทีเดียวขาดจบเลย แล้วกลับมาก็มาเครียดเพราะว่าทางด้านคณะสงฆ์แจ้งว่า ส่งบัญชีไปผิด บัญชีแบบใหม่ที่ลงรายการทุกบรรทัดเขาเอาแค่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาของปีหกแปด ส่วนที่เหลือให้ทำแบบเก่าบรรทัดเดียวไปก่อน แล้วก็ส่งแบบมาให้ประสาทจะกิน เพราะว่าหนึ่งบัญชีรายวัน รับอะไรมาบ้างจ่ายอะไรมาบ้างสรุปจบแต่ละวัน สองบัญชีรายเดือน รับอะไรมาบ้างจ่ายอะไรมาบ้างสรุปจบในแต่ละเดือน สามบัญชีรายปี รับอะไรมาบ้างจ่ายอะไรมาบ้างสรุปจบรายปียังไม่หมด สี่ บัญชีเงินคงเหลือในธนาคารของแต่ละเดือน แล้วก็บัญชีเงินคงเหลือในธนาคารรายปี ประกาศขอสมัครเจ้าอาวาสวัดท่าขนุนรูปใหม่ณบัดนี้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอเรียนถวายพระภิกษุสามเณรของเราได้บอกกล่าวแก่ญาติโยมแต่เพียงเท่านี้